สวัสดีค่ะมอนไม่พิมมีเรื่องเราซูฟังเดอ้อแม่พ่นส่งเล็กมาหายนกขเนาะ,ะ,นะแม่ดวงเฮ้งแม่ใจบุญเนี่ยลาจ้าวันที่แล้วคุณกระถูกจ้าวันี้เลยส่งมหาห้อีกเบิ่งน้ากันนกขเนาะ,ะ,น,ะนี่เด้เหล็กแม่พ่นเขาส่งมาแล้วนีว่งวดนี้เดอ้อไม่พิมหน้าจับตามองเดอ้อคุณวาหกศูนย์แปดศูนย์แปดสามม่คขนวดออกมหาห้และ ล่างนี่สองเก่าสองหกนี่แหละลองเบิ้งคือเก่าอ้าวสองเก่าสองหกวอกวันหนึ่งนี่ซื้อเม็ดมีเด้อแม่เอ้ยมันสิมางวดนี่บ่แต่ว่างวดหนึ่งมีหน้าคมนั่นได้ศูนย์เก่าหาเต็มเต็มคือกันเพื่อนว่าคำนวณออกมาได้ออกตัวโตดเพื่อนว่างวดที่แล้วนี่แต่ว่างวดนี่แหละไม่พิมพ์จัดเลยเพื่อนว่า หนายทาง FC ไววตองหวดก่อนนี่ของงวดที่แล้ว0เก่าหามันออกอยังงละ่ะ90หาคุณวะแม่กระไดขึ้นเก่านั่นแหละงวดที่สี่แหละเรืองของแม่เรางวดที่สามที่สี่นี่แหละนี่กรแม่นบอยอขึ้นกันจา้าเลขปฏิทินน้ำโชคไม่พิมพ์ลงให้เบิงหมู่บ้านานี่นคะคะนุของงวดหนึ่งมีหน้าคมหกหาออกเต็มเต็มจะ0หา07 โอ้ิีหัวกระไดมากโอ้ยสมมาเหม็นคักแท้ว่าสันดอกเขางวดที่สามที่สี่แล้วตั้งแต่อันเดือนโมกกล่ามาแล้วเป็นไดมากหัวกระไดมากด้วยค่ะ,ะเลยมาเบิงย้อนหลังไปแต่ว่งงวดนี้เดินนี่สิบหกมีหน้าคมหกหาเนี่ยละจ้าเขก,ก็มีซ้ำนี่ละ่ะหมู่บ้านก็นล่วงคลิปให้ละจ้าเอฟซีปูดบ,บท่ทะานหินก็นแคบนาจอไปด้วยค่ะปฏิทินียังสมมาเหม่นคักปิจังหวะวานนี่ละ่ะ นี่แหละจังหวัดสิบหกมีนาคมเหล็กมีซ้ำนี่แหละลองตามต่อเบิเอ่องนกข้างนอกเพาะว่าพออาทิตย์มาเปิดเบิ่งเปิดเบิเ่งห้องห้องโฮอยู่วันสันโอ้ยจะมันหามาซาโน่ได้มาซาโน่เพิ่นว่าต่ว่างวดนี่แหละขณาจับตาล่องมึงเด้อนี่จ้ะกับเหล็กแม่ม้อนเอกล่าสีนี่แหละ ราศีเมทุนอี่กัเขาค้าเข่าแน่สองเจ็ดศูนย์หตรงกับราศีไม่พิมพ์เกิดพร้อมไม่หมอนก็ไม่พิมพ์เกิดราศีเดียวกันตะวงหงวดนี้มันมาตรงกับเลขไม่พิมพ์ฝันกับพอุติดฝันบานก็บเลขจัดเข่าเต็มๆน้ำกันนกะ,ะ,ะัโศูนย์หาศูนย์เจ็ดเคีงๆเดี๋ยวก็ตามต่อเด้ค่ะอ๊ แต่ว่างวดสิบหกมีหน้านี่ละ่ะเพิ่นกระล,ลังสิบคำนวดหายยุกระลังสิเบิ้องหายยุจะ้ะราศีเมถุนจะมาตัวใดจต่ได้กระตามต่อได้เอฟซีเดี๋ยวจะมาลงให้เบิ้งเนาะค่ะบาทที่นี่เลขของเลขของคุณแม่ที่เพิ่นอยากแบ่งปันนี่ล่ะจะ้ะเพิ่นก็อยากให้ไม่พิมพ์มีมโฉมมีลาบน้อเพิ่นเนาะค่ะนเนาะเพิ่นกระทรงมาใหาไ้ไม่พิมพ์นี่ล่ะไม่พิมพ์ก็อยากให้เอฟซีได้ไม่พิมพ์ก็ลงให้เบิ้งเด้อค่ะ งวดหนึ่งมีหน้าคมหกหานี่หละศูนย์เก่าหามันก็ออกศูนย์หาแต่ว่ามันเข่าสงวดจะ้ะงวดเก่าเจ็ดกับเขาหาเจ็ดกับเขาแล้วก็งวดศูนย์ทูนสามศูนย์แปดกับเขาแต่ว่าไม่พิมพ์หัวกระไดมากด้วยขยิบชีบาที่หนี่งวดนีเนาะคะเนาะงวดสิบหกมีหน้าคมหกห่เนี่ยเป็นกระเหตุมหาห่ยละจะ้ะเป็นเหตุมาไห่ไม่พิมพ์ละคงมาหายไม่พิม,ม,มพ์มละ ตัวนี้เดิอไม่พิมพ์เด้อหกศูนย์แปดศูนย์แปดสามบนนีเพื่อนว่าบนจ้ะต้วว่าลางนี่ละสองเก่านี่ละอา้าวมันก็เลขตัวไม่พิมพ์สื่อหัวที่แล้วนะคะสองหกสองเก่าเลกวัดบานไม่พิมพ์นี่แหละจ้ะกระสือกันเมื่ดบานเมื่ดเมืองนอ 26, เนาะสองหกเลกวัดคนฝันเกี่ยวกับวัดต่ของแม่เ้านี่ิทรงมาหายนี่มันเป็นสองเก่าเด้อหัวนี่หมวสิบหกมีหน้าคมหกหาดจา้ะเลกออกวันพุดจ้ะ คลิปที่แล้วไม่พิมพ์กับว่าผิดกับข,ขอโทษหลายๆเด้อย่กเลขออกวันศุกร์ไม่พิมพ์ว่ามันเป็นวันพุธเนาะพอดีได้ขอมูลมาบ่ชาดเจนลงลงลืมๆจะ้ะผู้เท่าขอโทษหลายๆเดค่ยเด้อแต่ว่าอันนี้ชัดเจนละจ้นนี่สิบหกมีนาหกห้าลขออกวันพุธหกศู8ย์แปดย์แปดสามเอาเอาไปแนมเบิ่งน้ำกันก่อนเด้อยค่ะ จังไ้มองได้ดีๆได้เด็ดไม่พิมพ์ก็จะไปตามต่อมาให้เมื่อละจ้ะแม่อ้อยหนึ่งกับแม่นคักอยู่ด้ลูกสาวเพิ่นได้หลาย้ะลูกสาวได้หลายลูกสาวที่อยู่กุงเทพเนาะที่ฝันว่าันพ่อเพิ่นภาพไปวาดเอาปลาใส่จานสองจานเอฟซีก็ว่าถ้าฝันเห็นของใส่จานนั่นจะถูกเลขคักเอฟซีเพิ่นคอมเมนต์ข้ามาให้ไม่พิมพ์เบิ้ง จังได้กะถูกกะคาคุณว่าฝันเห็นจานคืองหวัวที่พระอาทิตย์ฝันว่าเขาเอากุ้งใส่จานมาให้พระอาทิตย์กินสองตัวจ้ะมันก็ออกอย่หลีเก้าสองหวัวน,นี้เพิ่นกะูกทั้งสามตัวเด้อลูกสาวไม่อ้อยจ้ะแต่ว่าไม่อ้อยนัานบอกสอ,องหกสองหกสองเก้ากับเก้าแปดเนาะตองหัวแต่ว่าไปออกอยู่น้ำลูกสาวจะถูกทั้งบนทั้งล่างาวันสันเดียวไม่พินจะไปตามต่อมาให้หรอกจ้ะ เมื่อนั้นมือเลขออกนั่นกับเพื่นกับบอกไห้โทษไปถามอีกไม่พิมพ์ก็ลืมก็ขอโทษหลายๆจะเดี๋ยวไม่พิมพ์จะเอาข้อมูลมาหาชซาจีหรือจะงวดนี้ตั้งใดก็จะบวผ่านเลยจจะห้เอฟซีตามตัวเด้ออยากให้ได้โชกเดีลาวน้ำันทุกคนนะคะเนาะเพิ่นถูกมาหลายงวดแล้วลูกสาวแม่อ้อยนั่นบ้านนี้เพื่อนที่เพื่อนที่ยูถูกก,กักตัวนึงกัเพิ่นว่าเพิ่นสภาไปขอเลขด้วยค่ะ กันกับฟันเหม่นอยู่ดอกฟันว่าพอมาบอกมาหาเนาะมันก็ออกเก้าศูนย์หากระพากันไปสื่อสิบหาหลายโพดสื่อสิบหาตีว่าเปลี่นนะจ๊ะเอซีก็ตีหายอยู่ได้เป็นศูนย์หาเก้าศูนย์หาอยู่จ้ะมาโบเป็นยังคะ่ะหวัวสีมานี่ก็ตามต่อนเนาะค่ะเนะออะาะผูเขามาเหล็กับฝากกด้ไลก์กดแช่กดติดตามสองพวกอุติตแม,ม,ม่พิมพ์มีโชคเี่นะจ๊ะอีก่องหนึ่งก็ช่องแม่พิมพ์พารวย มีอย่างกับแบ่งปันกันให้กำลังใจกันไปเนาะคะเนาะตอนนี้ก็บพระท่านได้ออกไปหาเลี้ยงกจ่าหมู่บ้านไ่พิมพ์กับไปหาหมอมาตรวจสุขภาพตามหมอน่จะ่ะบานนี้นัดอีกข้างหนึ่งกับปูนเดือนสิงหาคุณนะถ้าหายดีแล้วยังกับว่าไปก็ได้คุณหมอวานเนาะคะเนาะจะ้ะของคุณแม่ที่ทรงมาให้นี่ก็ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงด้วจะ้ะเด้อหายวันหายขึ้นด้วจะ้ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆที่แบ่งปันเนาะให้เป็นแนวทาง FC ทุกคนแม่เลาก็บอสซัมบายคือกันแต่ว่าเรามีน้ำใจจะ้ะส่งเหลขกมาให้ไม่พิมพ์เบิงคำนวณมาให้ย้ำระหว่างแล้วก็คำนวณใหจ้จ้ะองเท้าเราฝันได้แล้วก็ทส่งมาให้จะ้ะเหล็กแม่เลาก็บหลายตัวจะ้ะนาจับตามองคือกันจะให้เงี้งลวด้วยน้ำกันทุกคนเด้อยค่ะงวด สิบหกมีหน้าคมหูขานี่ละตัวนี่ละจ้ะหกศูนย์แปดศูนย์แปดสามล่างสองเก้าสันจ้าวันที่สามเด้ย๋ยวจะจของคุณแม่แล้วเขาเนาะค่ะเนาะวันนี้ก็จะเป็นวันที่สี่ละจ้ะเก็บภาพโศกมานมาฝากเอฟซีค่ะ สื่อคากสื่อแน่0ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดกันออกหนึ่งเจ็ดถูกเมื่อบานมุดเมืองเนาะคะเนาะไปหาหม้อหมู่บ้านจ้ะค่ะสำหรับมือนี้ไม่พิมพ์กับขอบคุณขอมูลดีๆที่ได้มานั่นไม่พอนเนาะค่ะเนาะคุณแม่ใจบุญคุณแม่ดวงเฮงเนี่ละจ้ะมียังกะอยากให้ไม่พิมพได้เพิ่นวะ แม่กับบอสซำบายคือกันแต่ว่าหันกอยากแบ่งปันจ้าขอให้แม่มีบุญหลายๆให้แม่สวงเศร้าเดอ้อให้ลูกไข่เต่าให้เอซทุกคนได้น้ำแม่มีอย่างเบิ่งกอยากหายอยากวาวสูไม่พิมพ์ฟังเพ่นวะพอเดี๋ยวมาลงให้เอซเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะเนาะให้แม่เศร้าไว้ไวให้สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณหลายๆจ้าสาหรับมือดีกระซํา,านี่ขอโนคานอสวัสดีค่ะ